ดู
อ้าว
สวัสดีวันจันทร์
ขอต้อนรับสู่วันที่3ของการเที่ยว วันนี้เราจะไปไหนกันครับฟ้า
ไปคามาคุระครับ
ไปจังหวัดคามากุระจังหวัดไหมนะไม่แน่ใจ แต่ไปเมืองคามากุระนะครับซึ่ง วันนี้เราจะ ออกนอกเมืองนิดนึงแล้วก็ไปชมทะเล วิวสวยๆกันแล้วก็ ดื่มด่ำบรรยากาศกับ การดูรถไฟสีเขียวริมทะเลนะครับ ใช่แล้วก็ เราก็จะไปไหว้พระ ที่วัด อะไรเธอ
วัดคามาคุระ
วัดดูยูมีนะฮะไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรแต่ว่ามันเป็นแบบ พระพุทธรูปสีเขียวๆเดี๋ยวเราต้องซื้อไปชินจูกุก่อน เอ้ยอันนี้เปล่าวะ จิเกตโตะ
ก็คือ เร็วๆก็คือเราดูสถานที่ที่เราจะลงแล้วก็ดูราคาแล้วก็มากดราคา
อ่ะโอเคจ่ายตังค์อ่ะ
เจอหน่อยพี่
เก็บของให้เรียบร้อยก่อน อือหือ นี่
เดี๋ยวเขาเอาเข้าไปทิ้งข้างในนะคน
จะเอาเข้าไปทิ้งอ่ะ แต่เขาถือไว้ให้ อืมอืม
เตรียมไหมคะ
อร่อยมาก โอเคตอนนี้อยู่ไหนละ
อยู่บนรถไฟสีเขียว
โอเคลงจากโอดาคิวไลน์มาลงขึ้น เอโนเดนไลน์แล้วนะฮะ ใช่ก่อนหน้านี้ก็แวะซื้อของซูเปอร์กินนิดหน่อย ครับ
ขนมปังชื่อร้านอะไรนะ Little เลย
Little Mermaid
Little Mermaid ที่สนามบิน
อือฮึ
ไม่ใช่
สนามบินนะสถานีรถไฟ
ที่สถานีรถไฟ
ฟูจิซาวะ
ฟูจิซาวะอร่อยมาก แซ่บอ่ะ เย
โอเค
้
เราถึงวัดโคโทคุอิงแล้วนะครับ ใช่
เดินไม่ไกลจาก
จากสถานีฮาเซ
สถานีเท่าไหร่ แต่ว่าหนาวมาก
ฝนตกแหละ
ใช่ 600 เยน
พระชมลี่
600 เยน Thank you
โอเค
เย้ เข้ามาแล้วพี่ เอาอีกแล้วไอ้พวกน้ำแบบเนี้ยนะ ฉันไม่เอาแล้วนะ
ทำไงคะ
ก็ดื่มไปเลยสิคะ
<laughs>
นี่ไง it's not good to drink
เอ้ย but it's okay to drink นะ It's just not good but okay you see you know what I mean
ก็บอกไปเลย
เพราะเป็นช่วงเดียวนะที่ เป็นวัดพระใหญ่ที่ หมายถึงว่ามีเป็นช่วงซากุระพอดี เพราะงั้นมันจะสวยมาก
ค่ะก็ตอนนี้ซื้อธูปได้แล้วเนาะวิธีซื้อก็มาซื้อตรงนี้100 เยนแล้วก็ไปจุดไฟตรงนั้น ง่ายมากแล้วก็เดี๋ยวไปขอพร ตรง นี้ เนาะ โอเคไป เสร็จแล้วค่ะ
ไปไหนต่อ
ไม่รู้ก็เดี๋ยวเดินออกตามเขาไม่รู้ว่า <coughs> มีอะไรบ้างตรงนั้น
จะเป็นสวนหลังวัด
อาจจะเดินออกตรงที่เราเดินเข้ามานะคิดว่า
โอเค
อ่า สวยมากต้นซากุระเยอะมากเลยค่ะ ไป เดี๋ยวไปเดินข้างหน้ากันไหม
Mission complete ไหม มากุระ ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปซื้อของฝากกัน
ข้างในก็เมื่อกี้เดินก็เป็นสวนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ข้างหน้าจะมีพวก ไอติมโอ้เดี๋ยวแวะตรงนี้แป๊บนึงหาของฝาก
นะฮะไอติม หากินระหว่างทางลง อย่างเขียว โห
เป็นไง
จ้นเลยอ่ะ ของแท้
เออมันฉาจริง
ไอ้ไหม เอาบางๆบางๆ เนื้อข้นแต่บาง
อืม โอเคใช่ปะ ก็กลับ เออไม่ใช่กลับเราเปลี่ยนที่เพราะว่า วัดฮาเซกาวะอะไรสักอย่าง พี่บุ๊กบอก มันปิดแล้ว
5 โมง
ปิด5 โมง
ตอนแรกมา4:40ใช่ปะเราก็เอ้ยไอติมน่ากินจังเลยก็เลยขอแวะนั่งกินไอติมชิลๆนิดหน่อย
ปิด ชิลจัดนะ
เออชิลจัด
ปิดเลย
กำลังจะหันไปปุ๊บ
นี่
5 โมงเป๊ะ
ถูกทางไหม
ถูกทางปั๊บ
โอเคอันนี้จะไปสถานีใช่ไหมคะ
ใช่ไปกลับสถานีแล้วก็เดี๋ยวไปลงอีกสถานีหนึ่งที่มันจะอยู่ริมทะเลไปเอา feel หน่อย
เออแล้วก็เสร็จปุ๊บก็กลับไปรับประทานข้าวเย็นที่ร้านเดียวกับเมื่อวาน
เออ มีคนติดใจนะฮะ
เออมันแซ่บอ่ะ
เออมีคนเขา โอ้โหต้องโดนอ่ะกลับไปโดนอ่ะ
ขออีกขอไปซ้ำอ่ะ
เออขอซ้ำอ่ะมันอร่อยขนาดนั้นเลยอ่ะคืออร่อยเรื่องหนึ่งนะราคาแม่งแบบซ้ำได้ด้วยเก็ตปะ
เออใช่ ก็เดี๋ยวไปทะเลกันดีกว่าแล้วก็ จะได้ไปอีสข้าวเย็นแก
อี
เย่ มาเดินกินกินบรรยากาศไหม
ให้เต็มปอด ได้ครับ
มา วิธีการเดินกินบรรยากาศที่
นะ ลอง ดื่มด่ำบรรยากาศไหม
เออดื่มดิดื่มด่ำหน่อย
โอ้ มีคนเยอะแร่
お待たせいたしました。次は七里ヶ浜、七里ヶ浜でございます。お出口は左側です。
มาถึงแล
เย้้ตรง
ว
signature ของที่นี่แล้วมั้งคิดว่า อืม
พี่ลงมาเย็นด้วยกันจ้ะ อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้วคะ
อยู่
นี
ทะเลญี่ปุ่นครับ
่ ทะเลคามากุระนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีคามากุระโคโคมาเอะนะฮะ
เย็นมาก
นี่ หาดกว้างนะ หาดกว้าง มีคนเล่นเซิร์ฟ ทรายก็ละเอียดอยู่ แต่ดูเปียกๆนะ เป็นทรายละเอียดที่ดูเปียกๆ เห็นไหม
หนาว
หนาวเลยนะ
มาก แต่บรรยากาศดีค่ะเย็น
เดินทะเล เออนะ
ถ่ายรูปกันไหม
โอเค อยู่ไหนละตอนนี้
ชินจูแกะ
กลับมาที่ชินจูกุแล้วนะครับ วาร์ปอย่างไว นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปซ้ำ
หนาว
เราจะไปซ้ำอะไรนะ
พี่ชายฉันหนาว
โอเค น้องฟ้าหนาวพูดไม่ได้แล้ว โอเคไป เดี๋ยวเราจะกลับไปซ้ำร้านซูมิบิยากินิกุนะครับ ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบห้า จองไว้ สองทุ่มครึ่ง นะ ทันไหม
อันนี้
เย็นลูก
โอ้
<laughs> ไหวไหม
ปากสั่นละ
โอ้โห
เธอไปทางไหน
ตรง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  กลับมาแล้วนะครับกับซูมิบิยากินิกุนะครับ รอบ2นะฮะ ก็สั่งเหมือนเดิมมีลิ้นวัว แล้วก็มี ริบ แล้วก็ มีลอยนะฮะ
เหมือนพรีเมียมใช่
ใช่
มาอีสอีสกันหลังจากที่เดินทางกันยาวไกลมากวันนี้ อันนี้คือเนื้อลายที่พี่บุ๊กบอกสวยๆ เมื่อกี้พอปิ้งเสร็จก็ประมาณนี้ อันนี้เมื่อวานเราไม่ได้กินตัวนี้เนาะเราสั่งเป็นลอยธรรมดาไป
ใช่
เดี๋ยวลองชิมดูแบบไม่ใส่ไม่จิ้มอะไรเลย
เป็นไง จบไหม จบไหมครับ
พี่บุ๊กไม่ต้องตัดพี่บุ๊กกินเคี้ยวได้เลยพูดจริง เข้าใจเรื่องไหม
อื ม อืม
เข้าใจเรื่องไหม
อืม
เข้าใจไหม
ก็อร่อยอืม และแล้วเราก็อยู่มาถึง2ชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับ และ เป็นกำลังใจในการสู้ ในสนามดิสนีย์แลนด์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ละลายในปาก ขอจิ้มหน่อย
ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้ว
Yeah.
กลับจากชินจูกุ ด้วยความเหนื่อยล้า
แวะ Family Mart และร้านสะดวกซื้ออื่นๆอีกมากมาย
แวะไป20 ครั้งละ ซึ่งไม่ได้ซื้ออะไรด้วยซ้ำก็เดี๋ยว โอเค อันนี้กำลังเดินกลับโรงแรมฮะ หมดไปอีก1 วันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันที่ได้ไปดิสนีย์เย้ เย้
ต้องเก็บแรงนะครับคืนนี้ซ้ายมือครับ
เย้ โอเค ราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบาย
บายบาย เฮ้ย เรามีพัฒนาการนะ เรามีเวลามาแบบ ปิดคลิปอะ
เออ
เพราะว่า
ใช่
ครั้งก่อนคือ โยมี่ขยี้ใจ
เออ
เกิน แต่ว่าอันนี้ก็โยแบบเหนื่อยแต่มันก็ยังมีแรงนะ
ไม่หรอก ครั้งนี้มีมือครั้งที่แล้วต้องลากกระเป๋า
ฮะ อ๋อ เออ มันเหนื่อยจริง โอเค ก็5 นาทีจากสถานีเหมือนเดิม
ครับ
บายบาย
ยี บ๊ายบาย